สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้นะคะเราจะมาว่ากันด้วยเรื่องของการใช้กัญชาในทางการแพทย์ค่ะ ในปัจจุบันนะคะก็มีหลายคนพูดถึงว่าใช้กัญชาในการรักษาอาการเจ็บป่วยและโรคต่างๆได้มากมายนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมาไขข้อข้องใจว่าเป็นจริงหรือไม่ค่ะ สารสกัดจากกัญชานะคะนำมารักษาโรคอะไรได้บ้างนะคะ ในปัจจุบันนะคะจะแบ่งเป็น 2 กลุ่มหลักๆนะคะ กลุ่มแรกนะคะ มั่นใจได้ว่าสารสกัดกัญชาจะได้ประโยชน์ในการรักษา ซึ่งมีข้อมูลทางวิชาการมาสนับสนุนอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ตัวอย่างเช่น ภาวะคลื่นไส้อาเจียนในผู้ป่วยที่ได้รับยาเคมีบำบัดค่ะ โรคลมชักที่รักษายากในเด็ก และโรคลมชักที่ดื้อยา ภาวะกล้ามเนื้อหดเกร็งในผู้ป่วยปลอกประสาทเสื่อมแข็ง และก็ภาวะปวดประสาทที่ใช้วิธีการรักษาอื่นๆแล้วไม่ได้ผลค่ะ อีกกลุ่มหนึ่งนะคะจะเป็นภาวะอาการที่บอกว่าสารสกัดจากกัญชาเนี่ยใช้แล้วน่าจะได้ประโยชน์ในการควบคุมอาการนะคะ แต่ว่าจะต้องมีข้อมูลทางวิชาการในการสนับสนุนในประเด็นความปลอดภัยและประสิทธิผลมากขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่น โรคพาร์กินสันค่ะ โรคอัลไซเมอร์นะคะ โรควิตกกังวลไปทั่วค่ะ ผู้ป่วยที่ต้องดูแลแบบประคับประคองค่ะ แล้วก็ผู้ป่วยมะเร็งในระยะสุดท้ายค่ะ รวมถึงการรักษาโรคมะเร็งชนิดต่างๆนะคะ ตรงนี้ก็ยังต้องมีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมในหลอดทดลองและในมนุษย์ด้วยค่ะ สำหรับคนไข้ในจังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ที่มีความประสงค์อยากจะเข้ามาปรึกษาคุณหมอเรื่องการใช้กัญชาในการรักษาโรคนะคะ สามารถไปติดต่อได้ที่คลินิกกัญชาที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านะคะ ในปัจจุบันนะคะจะเปิดบริการทุกวันอังคาร เวลา บ่ายโมงครึ่ง ถึง 4 โมงเย็นนะคะ ท่านสามารถไปติดต่อได้ที่ช่อง1นะคะ ก็จะมีทางทีมแพทย์พยาบาลและก็เภสัชกรนะคะ ในการรับคำปรึกษาค่ะ และหากใช้กัญชาแล้วเกิดความผิดปกตินะคะ จะทำอย่างไรดี แนะนำว่าท่านจะต้องหยุดใช้ยานะคะ แล้วก็มาพบแพทย์ค่ะ ซึ่งนอกจากพบแพทย์แล้วนะคะ สิ่งที่อยากจะรบกวนให้ทุกท่านดำเนินการก็คือ อยากให้รายงานความผิดปกติดังกล่าวในเว็บไซต์อย.ค่ะ เพื่อทางอย.จะรวบรวมเป็นชุดข้อมูลสำคัญของประเทศ ก็จะเกิดประโยชน์กับทางคนไทยทุกๆคนนะคะ โดยเข้าไปที่เว็บไซต์อย.นะคะ แล้วก็เข้าไปรายงานปัญหาการใช้กัญชาค่ะ หลังจากนั้นเข้าไปที่หมวดประชาชนทั่วไปค่ะ แล้วก็กรอกข้อมูลตามความเป็นจริงนะคะ ว่าได้ยาสารสกัดจากกัญชารูปแบบใดมา ใช้วิธีใด และเกิดความผิดปกติแบบใด ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ สวัสดีค่ะ